คันตีกระชากปลา คันกระชากปลา ในเรื่องของความถูกทนสวย คันนี้น่าเล่นครับผมนะ นี่ครับเป็นคันของเบมินโกนะครับ รุ่น Rock Lion 3152 คือคันยาวประมาณ3เมตร15เซนหรือประมาณ 10 ฟุตนิดๆ 2 ท่อนนะครับ นี่ครับ Rock Lion ที่ถุงเขาก็เขียนไว้เลย ส่วน weight 50-80 ปอนด์นะครับ weight ตึงๆมือเลย งานกระชากนะครับเหมาะๆเลย หรือจะไปเล่นงานหน้าดินเป็นครั้งคราวก็ยังได้นะครับผม ส่วน weight เหยื่อ100ถึง150 กรัมครับ weight เหยื่อใหญ่ๆได้เลยนะครับ นี่ครับผมหนักๆได้เลย Fishing Big Fish นะครับเขาจะเขียนไว้เลยนะคันเล่นปลาใหญ่ได้ นี่ครับผมคันยาว 10 ฟุตนิดๆ 2 ท่อนต่อกลาง ไกด์โครงสแตนเลสนะครับทรง K นี่ครับผมโครงสแตนเลสทรง K blank พันลาย X-Cross ทั้งคันนะครับกาไฟ IM9 บอกเลยเลยว่าคันนี้น่าเล่นมากราคาถูกนะครับ ท่อนโคน blank ก็ให้มาหนาๆมากครับผม นี่ครับพันลวดลายมาสวย ไกด์โครงสแตนเลสทรง K ครับ ส่วนด้ามจับจะเป็นด้ามนวมนะครับ แบบกันลื่นอย่างดีจับกระชับมือ ที่โคนจะมียี่ห้อเบมินโกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยก็คือยี่ห้อเดียวกับอาชิโน่นั่นแหละครับ แต่จะเป็นงานที่ละเอียดเขาก็จะใช้ยี่ห้อเบมินโก Released Limited Edition Japan มีเขียนไว้ด้วยแหมดูเท่ขึ้นมาทันทีครับ Release ตรงนี้มีร่องง่ามมือนะครับ เวลาจับกับรอกตรงนี้ให้กระชับ เขาออกแบบมาใส่ใจรายละเอียดมากครับ นี่ครับด้ามนวม EVA เล็กๆ เรียวๆ แบบจับถนัดงัดถนัดกระชากถนัดนะครับ เนื้อ blank อย่างที่บอกครับ weight ระบุไว้ตึงๆเลยนะครับ 50-80 ปอนด์ weight เหยื่อ 100ถึง150 กรัมครับ น่าเล่นมากๆครับ คันประมาณ 10 ฟุตนิดๆ หรือประมาณ 3 เมตร 15 เซนนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเขียนอะไรต่างๆ เนื้อ blank ท่อนปลายก็สวยงามครับ ออกแบบมาได้งานละเอียดมากคุ้มกับราคานะครับ ราคาบอกเลยนะครับ ราคาคันละ 1,190 บาท ค่าจัดส่งแบบโอน 100 ถ้าไปทาง 120 น้ำหนักคันไม่หนักเกินไปด้วยครับ ถึงคันจะยาวคันจะใหญ่ดูทนประมาณ 380 กรัม นี่ครับ action ก็จะประมาณนี้ สนใจนะครับนี่ครับวางไกด์สวยๆเลยนะครับ 2 ท่อนต่อกลางคันนี้ blank X-Cross ทั้งคัน ถ้าสนใจก็ add ไลน์หรือว่าโทรที่เบอร์ด้านหน้าได้เลยนะครับ ถ้าส่งแบบโอน100เดียว ถ้าไปทาง 120 ค่าส่งถูกมากๆนะครับ เพราะว่าคันมันยาว action จะประมาณนี้เลยนะครับผม ยังไงก็สินค้าตัวนี้ครับ เทรนกำลังมานะครับเบมินโก Rock Lion น่าเล่นครับผม นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ราคาถูกสนใจ add หรือโทรได้เลยครับ